เสียงกรีดร้องดังขึ้นในหัวของเขา รถของเขาพุ่งเข้าไปหาเธอในเสี้ยววินาทีสุดท้าย แต่ก่อนที่เขาจะชนร่างนั้น ทุกอย่างรอบตัวกลับพลันเงียบสงัด เขาหันไปมองกระจกข้างแต่ไม่เห็นอะไรอีกแล้ว ท้องถนนกลับว่างเปล่าเหมือนเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หัวใจของเขาเต้นรัว มือทั้งสองข้างสั่นเทา เขากำลังจะถอนหายใจออกมา แต่ทันใดนั้นเสียงสะอื้นจากโทรศัพท์ ที่ยังคงเปิดสายก็ดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นเบาหวิว แต่แฝงไปด้วยความเศร้าโศกและความหวาดกลัว ต้องรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเย็นเยือกขาซ่านไปทั่วร่างกาย ขนแขนของเขาตั้งชันขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ เขาพยายามตั้งสติ มือรีบกดตัดสาย ก่อนจะเหยียบคันเร่งเพื่อขับออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเขาเหลือบมองกระจกมองหลัง หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น หญิงสาวในชุดขาวนั่งอยู่ที่เบาะหลัง จ้องมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ต้องกรีดร้องสุดเสียง พยายามควบคุมรถที่กำลังเสียหลัก พวงมาลัยหมุนไปมาอย่างควบคุมไม่ได้ รถของ